จัดสดไปเลย ดูดิ มาไล่ผึ้งมะเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับกลับมาพบกับหนุ่มบ้านโคกเช่นเคยนะครับวันนี้ออกมาตามล่า หาผึ้งหาต่อเหมือนเคยนะครับ ก็ มาคนเดียวนะครับพลานต้นยังไม่หายนะครับเพราะว่าไปขี่มอไซค์ล้มนะครับ <laughs> วันนี้ก็เลยมาดูหมายนะครับ เป็น ดอกไมยราบนะครับเคยมากับพรานต้นครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่คราวนั้นฝนมันตกนะครับ วันนี้ก็เลยลุยเดี่ยวมานะครับ มาเจอตัวกินดอกไม้อยู่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นว่าจะเจอรังหรือเปล่านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่เจอรังนี้ <laughs> ก็ไปหารังอื่นนะครับ อย่าไปคาดหวังมากนะครับเดี๋ยวมันจะผิดหวังนะครับเวลาหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลองไปลุ้นกันดูนะครับไปครับ มีตัวใกล้บินอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับ นั่งต่ำๆไว้นะครับเราจะได้เห็นนะครับ อย่านั่งใกล้เกินไปนะครับบางทีมันวนนะครับ <laughs> มองไม่ทันเลยนะครับ มีตัวเดียวนี่ <laughs> หมดโอกาสเลยครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เช็ดแล้วหรือเปล่านะครับกล้องน่าจะไม่เห็นนะครับ ไกลนิดนึงนะครับ บินไปทางไหนก็ตามไปทางนั้นนะครับเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ อย่าไปซีเรียสครับ <laughs> บางทีไปเจอก็อ่อนนะครับ ได้กำหนดเวลาก็หายครับ เริ่มเช็ดแล้วนะครับ นี่ครับ เช็ดแบบนี้แสดงว่ากำลังจะไปแล้วนะครับ นั่งให้ดีเลยครับ รอดูครับจะไปทางไหนนะครับ นั่งห่างๆสักหน่อยนะครับเผื่อมันวนนะครับ ได้เกสรเต็มขาก็เช็ดนะครับ แล้วก็ take off ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ วนครับ วน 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 ไปทางไหน ไปนู่นครับ กล้องไม่เห็นนะครับ <laughs> เจอไหมเนี่ย บอกตามตรงว่าอาจจะหาไม่เจอนะครับ <laughs> จับทิศทางไม่ค่อยได้เลยนะครับ บินสูงขึ้นไปบนอากาศนู่นนะครับ วนวนวนแล้วก็หายลับตาเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองเลาะไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เลาะมาเรื่อยครับพี่น้อง มาเจอตัวกินดอกเล็บแมวอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนั่งดูสักหน่อยนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ วันนี้เหมือนจะแห้วนะครับ <laughs> นี่ครับดอกเล็บแมวนะครับกำลังออกนะครับ มีตัวต่อด้วยครับ แต่ล่อไม่ทันครับ เดี๋ยวนั่งดูนะครับ นั่งดูอยู่เป็นชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ตามมานะครับ เจอแล้วครับ อยู่ต่ำๆนะครับ เป็นผึ้งเล็กนะครับ โอ้ เข้าไม่ได้ <laughs> น้ำ นี่ครับ รังน้อยเดียว <laughs> โอ้ น่ารักดีนะครับเนี่ย เจอแล้วครับวันนี้นะครับ ไม่แห้วครับ แต่ว่ามันเล็กครับ เฮ้ย มีรังหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่ได้เอาธงเอาถังเอาอะไรมาเลยนะครับ จะมีถุงอยู่ครับ ผมส่องข้างล่างดูจะหนาๆ พอดีไหมครับเนี่ยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลองควันใส่ดูนะครับ ไปลุยกันเลยครับพี่น้องครับ พอดีหรือเปล่า ไม่ใช่แตกมาก่อน <laughs> เห็นหรือเปล่าครับเนี่ย เห็นนั่นนะครับ น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวผมเอาควันใส่ตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับ เผื่อว่า ไม่พอดีเราจะได้ไม่ต้องขึ้นไปเหนื่อยนะครับ หญ้าแห้งก็ชื้นนะครับช่วงนี้นะครับ อันตรายครับ ไม่ใส่โม่งมาเลยนะครับ จัดสดไปเลย ดูดิ มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย <laughs> พยายามจะให้กล้องเห็นนะครับ มีหรือเปล่า ขาวขาว เขี่ยดูสิ มาไล่ผึ้งมะเนี่ย ชี้แล้ว ไม่มีเลยครับ มีนิดนึงนะครับ โอ้ย อยู่ไหมเนี่ย นั่นนะครับ ย้อนแสงหน่อย มีนิดนึงครับ โอ้ยังไม่พอดีครับ อีกสัก ห้าหกวันนะครับเนี่ย ได้ครับ ถ้าอยู่นะ <laughs> ไปครับ ไม่ได้แล้วแบบนี้ ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ ยังอ่อนมากเลยนะครับ มีตัวอ่อนนิดเดียวครับ ต้องรอก่อนนะครับ ไม่ใช่หนีไปนะครับ <laughs> มาไล่ผึ้ง ไปครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ยังไงถ้าเกิดไม่เจอก็คงจะกลับบ้านนะครับ <laughs> วันนี้ท่าทางจะแห้วแล้วนะครับ ขี่รถเลาะมานะครับ มาเจอจุดผึ้งลงอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ร้อนมาก ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องลุ้นกันอีกนะครับ อ้าวอยู่ในผึ้ง นี่นะครับ กินดอกหญ้าอยู่นี่นะครับ สามสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวลองนั่งดูนะครับ เผื่อจะได้เรื่องนะครับ นั่งดูอยู่นานมากครับ เหมือนแดดจะร่มนะครับเนี่ย แต่ว่าร้อนจริงๆครับ น่าจะเข้าไปทางนี้นะครับ แวบๆไปต่ำๆนะครับ อยู่พุ่มนี้หรือเปล่า ลองเดินไปดูหน่อยนะครับ หรือว่าจะเป็นรังที่เราเจอรังนั้น <laughs> ไม่ไกลกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในป่านี้ด้วยนะครับ ผึ้งบินมาทางป่านี้นะครับ เราก็ตามมานะครับ มาเจอป้ายนี้ครับ ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าโดยไม่รับอนุญาต <laughs> จบครับ ไปครับพี่น้อง